สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใช้ปุ่ม Error Reset นะคะ อันดับแรกนะคะเพื่อนๆ เราก็เข้าไปนะคะตรงนี้ก่อนนะใน Future นี้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็ไปที่ Activate Coin ค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะปุ่ม Error Reset เนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่ถ้าสมมุติว่าเราปิดไปแล้วนะ เราปิดจาก Manual Close ไปแล้วนะคะ แล้วก็พอปิดเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะมีหน้าจอแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค้างอยู่นะคะ ค้างอยู่นะคะ ก็คือเราปิดหมดละนะคะ ทั้งทั้งในส่วนของ Cointech นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Binance นะ หรือว่า โอ เค เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ยังมีนะหน้าจอแบบนี้ค้างอยู่นะคะ อาจจะค้างเป็น ศูนย์จุดศูนย์ หรือว่าอาจจะค้างเป็นตัวเลขแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเราเราอยากจะเคลียร์ออกนะคะ วิธีการนะคะก็คือกดนะคะ กดเข้าไปนะคะในในคอยหรือว่าในเหรียญที่เราต้องการที่จะปิดออกนะคะ ก็คือกดเข้าไปนะคะ สมมุติว่าตรงนี้ค้างอยู่นะคะ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะ ถ้าเกิดว่าบอททำงานอยู่นะคะ ก็ไป stop bot นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่มันเป็นบั๊กอะค่ะ เราปิดไปเรียบร้อยละนะคะ เราก็ไปตรงนี้เลยนะคะ ไปตรงนี้เลยนะคะ Error reset ตรงนี้นะ กดหนึ่งครั้งนะคะ ตรงนี้จะมี reset ฝั่ง long กับ reset ฝั่ง short นะคะ reset ฝั่ง long นะคะ กด confirm นะคะ แล้วตรงฝั่ง long ตรงนี้ค่ะ ตรงเนี้ยก็จะหายไปนะคะ แล้วก็ reset ฝั่ง short นะคะ ตรงนี้นะ แล้วกด confirm นะคะ ฝั่ง short ก็จะหายไป ก็ reset กลายเป็นศูนย์เลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งในกรณีแบบนี้นะคะ ถามว่าเราจะปิดเลยได้ไหม เราจะปิดคู่เทรดเลยได้ไหม ได้ค่ะนะคะ แต่ว่าจากคลิปนะคะ คลิปก่อนหน้านั้นน่ะ ให้ใช้วิธีการนะคะ ใช้วิธีการเข้าไป manual close นะคะ ตรงนั้นนะ อันนี้เอาไว้ใช้วิธีการแก้ปัญหาเวลาเขาติดบั๊กนะคะ หรือว่า หรือว่าต้องการเคลียร์ออกแล้วยังไม่เคลียร์นะคะ เคลียร์ไม่ได้ก็ใช้ตัวนี้ค่ะ กด Error reset ไปเลย แล้วก็จะหายไปเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ